สื่อดังรายงานลิซ่าพัวพันกับข่าวลือเรื่องออกเดท ได ดอท คอมพานี ดอท เค อาร์ รายงานว่าไอดอลสาวลิซ่าแบล็คพิงค์กำลังพัวพันกับข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ เมื่อเร็วๆนี้หนังสือพิมพ์เกาหลีรายงานว่าลิซ่ากำลังมีความสัมพันธ์กับโดมินิกไพ ลิซ่าและไพถูกกล่าวหาว่ามีรอยสักที่เหมือนกันบนแขนของพวกเขาทั้งคู่ และคนวงในถูกกล่าวหาว่าเอ่ยชื่อทั้งคู่ร่วมกันบนโซเชียลมีเดียก่อนที่จะลบออกพวกเขายังถูกพบเห็นถ่ายพอ อาบที่น่ารักร่วมกับแฟนๆด้วยหนังสือพิมพ์อีกฉบับรายงานว่าลิซ่ากำลังออกเดทกับมิสเตอร์พีซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับ Crazy Horse ซึ่งเป็นหนึ่งในสามคาบาเร่ที่มีชื่อเสียงของปารีสร่วมกับมูแลงรูชและลีโด และลิซ่าเองก็เพิ่งเข้าร่วม Crazy Horse ในฐานะดารารับเชิญซึ่งได้รับความสนใจ และเธอมีกำหนดจะแสดง ห้า ครั้งในช่วง สาม วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน มีรายงานว่าลิซ่าได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับศิลปินของรายการนี้โดยระบุว่าทั้งสองค่อยๆ ใกล้ชิดกันมากขึ้นในขณะที่ทำงานร่วมกันและพบกันเป็นการส่วนตัวหลายครั้ง พวกเขายังถูกพบเห็นกินและช้อปปิ้งด้วยกัน ในขณะที่กระแสข่าวกับเฟรเดริก อาโน เฟรเดริก อาโน ทายาท แอล วี เอ็ม เอช ก็ยังคงถูกจับตามองอย่างต่อเนื่อง โดยทั้งคู่ตกเป็นข่าวลือเรื่องการออกเดทกันในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งต้นสังกัด วาย จี Entertainment ยังไม่ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับข่าวลือของลิซ่ากับโดมินิกไพและเมอร์พีแต่ในส่วนของเฟรเดริก อาโนนั้นทาง วาย จี เผยสั้นๆว่าไม่สามารถยืนยันความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้